ระบบหนึ่งขับอีกระบบหนึ่งเข็น
X-Max คันนี้มีอะไรบ้างพี่
เดิมๆตัวท็อปเดิมๆตัวท็อป
เดิมๆอันนี้เขาแต่งมาจากโรงงานเลยไหมเนี่ย โอ้ยดูสักหน่อย นี่ครับเดิมๆโรงงานไหนพี่สปนะ นี่ครับเจ้าของรถครับช่างต้อมด่านขุนทด อันนี้ท่ออะไรพี่
ก็อาคาเทียม
อาคาเทียมใบเท่าไหร่พี่ 1,500แล้วโช้คหลังนะพี่ของอะไรนะโอลิ
โอลิเทียม
นเทียมต้นเท่าไหร่พี่เนี่ย
1,200
1,200แล้ว1,200ซื้อต่อได้ไหมครับ1,200
หมดครับของหมด
ปั๊มหลังเท่าไหร่ครับ
350
350 300ลูก แบมโบ350ซื้อมาจากไหนนี่พี่ โรงงานไหม
ลาซาด้า
ลาซาด้าโอ้โห รถซิ่งลาซาด้า แม่ อันนี้มันรู้อันนี้มันปลายท่อหรือ ถ้ำขุนน้ำนางนอนนี่พี่ นี่นะครับท่อ1,500อาคาปลอม แล้วก็คร่าวๆก็จะมี นี่ จานนี้เท่าไหร่พี่
750
750แม่มันสั่นงี้เหรอของปลอมเนี่ย
หลวมเก่าแล้ว
มันหลวมมันเก่าโอ้ยถอดทิ้งซะพับไปอันตราย ไม่ดีพี่ตัวเนี่ยมันสั่นเนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย ของปลอม แล้วปั๊มหนานี่เท่าไหร่พี่
650
650ร้านไหนนี่ ร้านไหนนี่650ร้านไหน
ลาซาด้า
ลาซาด้าอีกแล้วลาซาด้าของเขาเยอะหน่อย สายเบรกอะพี่
เพียง350
น็อต มีน็อตมุดด้วยไอ้น็อตอย่างงี้ตัวจักบาทนี่พี่ หายได้ไหม
ทั้งคันพันหนึ่ง
ทั้งคัน1,000นี่ น็อตนี้พี่เก็บทั้งคันนี่หมดประมาณเท่าไหร่พี่
พันหนึ่ง
ทั้งคันทั้งเครื่องเนี่ยนะ1,000พี่ไปซื้อร้านไหนมาบอกผมดิ ผมไม่ไปซื้อเนี่ย1,000ครับโอ้โห ราคาโปรโมชั่นไหมเนี่ย นี่ดู
ยาง ก็มือสองเส้นละ200
ยางอะไรยี่ห้ออะไรนะพี่
พีลารี่
พีลารี่มือสองเซลละ200มือสองทำไมหมวยมันยังไม่รู้เลยพี่ ทำไมหมวยมันยังอยู่อ่ะ พี่หลอกผมมะเนี่ย
ของต้องมี
พี่หลอกผมไหมเนี่ย
ของต้องมี
ไปดูคันในบ้านได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> นี่ครับพอคร่าวๆทั้งคันก็อยู่ประมาณสักพันด้วย
5,000
ฮะ
5,000
5,000ใครสนใจจัดอะไร X-Max ปรึกษาช่างต้อมได้นะครับทั้งคันก็ประมาณ 5,000 ครับหรือจะมาซื้อแกนะครับแกพร้อมถอดขายตลอดเวลา เยี่ยมแค่นี้ ฝากร้านนะครับ ช่างต้อมด่านขุนทดเน้นแต่รถเดิมครับรถซิ่งไม่ทำ นี่